ในปีปีหนึ่งจะมีอนิเมะจากฝั่งญี่ปุ่นมาให้เราดูหลากหลายเรื่อง มีหลายเรื่องที่ทำออกมาได้สนุกและเป็นกระแสในวงกว้าง แต่ก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่ทำออกมาได้สนุกและคิดว่าน่าจะดังได้มากกว่านี้ทำให้วันนี้เราเลยอยากจะพาทุกคนมาดูกันว่าจะมีอนิเมะ underrated เรื่องไหนบ้างที่ดีจนต้องบอกต่อ ถ้าพร้อมแล้วอย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย Odd Taxi ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่อนิเมะเกี่ยวกับสัตว์โลกน่ารัก แต่เป็น thriller ที่โคตรเจ๋ง เรื่องราวของโอโดคาวะวอลัสขับแท็กซี่หน้าตาเฉยๆที่เข้าไปพัวพันกับคดีเด็กสาวหายตัวไปแบบงงๆ และคนที่ขึ้นมาแต่ละคนก็ท่าทางแปลกๆ และเหมือนจะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง เรื่องราวค่อยๆปะติดปะต่อและอยู่ดีๆก็กลายเป็นพล็อตแนวสืบสวนหักมุมแบบโคตรเดือด ถ้าชอบอะไรที่มีปมให้คิดเยอะๆ เรื่องนี้แหละต้องดู
どれくらい？
Tsurune ปี สองพันสิบแปด เรื่องราวของมินาโตะ นารุมะ อดีตนักยิงธนูที่เคยเทพแต่ดันมีปมในใจจนเลิกเล่นไป พอขึ้นชั้นมัธยมเพื่อนๆก็ดึงตัวกลับมายิงธนูอีกครั้ง แต่แค่จับไปธนูก็สะกิดแผลเก่าแล้ว เพราะนอกจากต้องเคลียร์ใจกับตัวเอง ยังต้องรับมือกับแรงกดดันของการแข่งขัน อารมณ์เรื่องก็ละมุนละมุน feel ดีแบบสบายๆ ใครชอบแนวกีฬาบวกดราม่าที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจ ต้องลอง
俺が当てればみんなを支えられる。
Sonny Boy ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ดีๆ นักเรียนทั้งโรงเรียนก็ว้าไปยังมิติที่ไร้กฎเกณฑ์ แต่ละคนได้พลังพิเศษมาแบบงงๆ แต่แทนที่จะเป็นแนวซุปเปอร์ฮีโร่ มันกลับกลายเป็นการเอาตัวรอดและค้นหาความหมายของชีวิตแบบปรัชญาหนักๆ งานภาพสไตล์แปลกๆ แต่เนื้อหาโคตรลึกดูแล้วต้องใช้สมองหน่อย แต่เนื้อเรื่องเข้มข้นจนไม่อยากให้พลาด
それとも地獄？
Gankutsuou ปี สองพันสี่ ดัดแปลงจากนิยายดัง The Count of Monte Cristo แต่เติมความ cyberpunk และลึกลับแบบจัดเต็ม เรื่องราวของอัลเบิร์ตหนุ่มชั้นสูงที่ไปเจอกับท่านเคานต์แห่งมอนเตคริสโต และชีวิตเขาก็ค่อยๆ ถูกดึงเข้าสู่วังวนแห่งแผนการแก้แค้นสุดซับซ้อน งานภาพล้ำมาก มีสไตล์เฉพาะตัวสุดๆ ใครชอบแนวแบบหักหลังดราม่าหนักๆวายนิดๆพลาดไม่ได้
From the beginning? It's not true!
Ao Ashi ปี สองพันยี่สิบสอง อาโออิอาชิโตะเด็กหนุ่มที่โคตรหลงใหลในกีฬาฟุตบอลแต่ยังเล่นแบบไร้ระบบ พอเข้าทีมเยาวชนระดับโปรก็โดนโค้ชเคี่ยวเข็ญจนปางตาย แต่หมอนี่มันมีพรสวรรค์และมีสายตาพิเศษกว่าคนอื่น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเตะบอลแบบโชว์เทพ แต่มันลงลึกเรื่องแท็กติกและการพัฒนานักเตะแบบโคตรสมจริง แอคชั่นในสนามก็โคตรเดือด นักเตะแต่ละคนก็มี character ที่น่าสนใจ ใครสายกีฬาพลาดไม่ได้ Ninja Kamui ปี สองพันยี่สิบสี่ โจฮิกันอดีตนินจาโหดที่หนีออกจากองค์กรไปใช้ชีวิตธรรมดา แต่โดนตามล้างแค้นจนชีวิตพัง สุดท้ายเขาต้องกลับมาฟาดฟันกับอดีตอีกครั้ง เรียกได้ว่านี่มันพล็อตจอห์นวิกเวอร์ชันนินจาชัดๆ ฉากแอคชั่นโคตรดุเดือด มีทั้งดาบและปืนเทคโนโลยีล้ำๆปนกันไปมา ถ้าชอบแนวเลือดสาดแบบไม่ไว้หน้าใคร เรื่องนี้คือของดี Kemonozume ปี สองพันหก รักต้องห้ามระหว่างนักล่าปีศาจกับปีศาจที่เป็นเหยื่อของเขาเอง แค่พล็อตก็ดูดราม่าหนักแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้มันโคตรบ้าพลัง ทั้งงานสไตล์หยาบๆ แอคชั่นดิบๆ ที่มีทั้งความรักและความขัดแย้ง ปมที่เข้มข้นและโคตร dark ถ้าใครชอบอนิเมะแบบแหวกๆมีสไตล์ ห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาด Yuzuki-san Chi no Yonkyoudai ปี สองพันยี่สิบสาม ยาฮาโตะพี่ชายคนโตที่ต้องมารับบทพ่อแม่จำเป็นดูแลน้องๆอีกสามคนหลังจากที่พ่อแม่ต้องเสียไป น้องแต่ละคนก็มีนิสัยต่างกันสุดขั้วเลยเกิดเป็นชีวิตประจำวันวุ่นๆที่ดูแล้วทั้งอบอุ่นและตลกแบบพี่น้อง ใครชอบแนว feel ครอบครัวน่ารักน่ารัก อันนี้คือดูแล้วใจฟูสุดๆ เป็นอีกเรื่องที่เน้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครได้ดีแบบโคตร real
こんなに感動させてありがとう。
Paranoia Agent ปี สองพันสี่ ฆาตกรเด็กที่ใช้ไม้เบสบอลไล่หวดเหยื่อทั่วเมือง ดูเผินๆอาจเป็นแค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวโยงกับจิตใต้สำนึกของคนในเมืองแบบสุดพีค เรื่องนี้เล่าเรื่องแบบไม่เป็นเส้นตรง มีหลายมุมมองที่เกี่ยวข้องกันหมดและค่อยๆเผยด้านมืดของสังคมญี่ปุ่น เป็น psycho thriller ที่ชวนให้คิดเยอะมาก บอกเลยว่าดูแล้วหัวหมุนแน่นอน Tengoku Daimakyou ปี สองพันยี่สิบสาม หลังภัยพิบัติครั้งใหญ่ เด็กๆที่อยู่ในสถาบันปิดตายที่ดูเหมือนสวรรค์ต้องการออกไปเล่นข้างนอก ส่วนข้างนอกที่เป็นโลกล่มสลายไปแล้วก็เต็มไปด้วยอสุรกายและอันตรายรอบตัว มารุและคิรุโกะกำลังเดินทางไปสถานที่ที่เรียกว่าสวรรค์ แต่สิ่งที่พวกเขาต้องเจอคือความจริงสุดช็อก อนิเมะผสมผสานไซไฟ เอาตัวรอดและปริศนาได้อย่างลงตัว ใครสายแนวดิสโทเปียไม่ควรพลาด Taisho Otome Fairy Tale ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชีวิตของทามาฮิโกะหนุ่มชนชั้นสูงที่ถูกครอบครัวทอดทิ้งหลังจากเกิดอุบัติเหตุ จนวันหนึ่งเขาได้พบกับเจ้าสาวที่ถูกส่งมาให้แต่งงานด้วยยูสุกิเด็กสาวที่สดใสมาเปลี่ยนชีวิตเขาจากความสิ้นหวังให้กลายเป็นความอบอุ่น เรื่องราวความรักที่ซึ้งแบบเรียบง่าย แต่บอกได้เลยว่าทำให้ใจฟูสุดๆ งานภาพที่ทำออกมาได้ละมุน เพลงเพราะใครชอบแนวโรแมนติก feel good บอกเลยว่าต้องดู
玉彦様のお嫁さんになるためにまかりこしました。
Mushishi ปี สองพันห้า เรื่องราวของมูชิสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่อยู่ร่วมกับมนุษย์มาตลอดแต่ไม่มีใครเห็น กินโกะนักเดินทางผู้เชี่ยวชาญเรื่องมูชิ เดินทางไปทั่วญี่ปุ่นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้ แต่ละตอนเป็นเรื่องราวสั้นๆที่ทำออกมาได้อบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกันอนิเมะที่ดูแล้วเหมือนที่พักใจ งานภาพโคตรสวย ดนตรีประกอบก็ดี feel ดีสุดๆ Mononoke ปี สองพันเจ็ด ยาคุชิหนุ่มพเนจรที่มีความสามารถในการกำจัดวิญญาณร้าย แต่ก่อนที่จะทำได้เขาต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับความแค้นและเรื่องราวเบื้องหลังของพวกมันเสียก่อน อนิเมะเรื่องนี้ใช้ศิลปะแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมผสมผสานแนวหลอนๆ แต่สวยแบบแปลกตาสุดๆ เนื้อหานี่โคตรลึกและ dark มาก ใครชอบแนวสยองขวัญแบบเนื้อเรื่องโคตร peak ไม่ควรพลาด
この世には、切れども果てぬ思いがある。
The Fable ปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อมือสังหารอันดับหนึ่งที่สามารถฆ่าคนได้ในพริบตา อยู่ดีๆก็ดันถูกบอกให้พักงาน และให้ไปใช้ชีวิตปกติธรรมดาเป็นเวลาหนึ่งปี แต่มือสังหารที่ไม่เคยใช้ชีวิตธรรมดาจะใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้พังพินาศไปก่อนล่ะ เรื่องนี้มีทั้งแอคชั่นเดือดๆกับมุกตลกแนวตึงๆแบบฮาแตกไปพร้อมกัน ดูแล้วมันแถมขำจนกรามค้าง
今年はやりすぎた。
Kemono Jihen ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คาบาเนะเด็กหนุ่มหน้าตายที่โดนคนรอบข้างรังเกียจ แต่ความจริงแล้วเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แถมทนทานแบบโคตรๆวันหนึ่งอินุมากินักสืบสายเหนือธรรมชาติได้ดึงตัวเขาไปทำงานด้วย พวกเขาเจอคดีแปลกๆ และมีปีศาจที่ต้องรับมือ พวกเพื่อนใหม่ก็ทำตัวบ้าบอไม่แพ้กัน เรื่องนี้เป็นแนวสืบสวนบวกแอคชั่นเหนือธรรมชาติที่ดูสนุกแบบคาดไม่ถึง แอบมีกลิ่นแบบโคนันในเวอร์ชั่นที่ต้องเจอเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ
ごめん、のび丸。とっさで加減できなかった。
Girls Band Cry ปี สองพันยี่สิบสี่ อิเซรินินะเด็กสาวที่มีอดีตหนักหน่วงและปัญหาชีวิตมากมาย ตัดสินใจมารวมตัวกันเพื่อสร้างวงดนตรีเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรื่องนี้ไม่ใช่อนิเมะไอดอลใสๆ แต่เป็นแนวดราม่าหนักๆที่สะท้อนความเจ็บปวดของวัยรุ่น งานภาพเป็น ทรี ดี ที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม เพลงเพราะมาก เนื้อเรื่องดึงอารมณ์สุดๆ ดูแล้วอินไปกับตัวละครทุกคน
せーの、ドリーム
ไคบะปี สองพันแปด โลกที่คนสามารถถ่ายโอนความทรงจำลงชิปและเปลี่ยนร่างกายได้ตามใจชอบ แต่สิ่งที่ดูเหมือนยูโทเปียกลับเต็มไปด้วยการแบ่งชนชั้นและความเลวร้ายที่ซ่อนอยู่ ไคบะเด็กหนุ่มที่ตื่นขึ้นมาในร่างที่ไม่ใช่ของตัวเอง ต้องออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริง งานภาพถือว่ามีเอกลักษณ์แบบเด็กๆ แต่เนื้อหาโคตรหนักและ dark สะเทือนใจแบบคาดไม่ถึง
どう？この長靴かわいいでしょう。
คาคุริโยโนะยาโดเมชิ ปี สองพันสิบแปด อาโออิเด็กสาวที่ถนัดในการทำอาหารและมีสัมผัสพิเศษในการมองเห็นทูต วันหนึ่งเธอถูกลากเข้าไปยังโรงเตี๊ยมของเหล่าทูต โดยอ้างว่าคุณปู่ของเธอเคยติดหนี้เขา และแทนที่เธอจะยอมแต่งงานกับเหล่าอสูร เธอตัดสินใจทำงานที่โรงเตี๊ยมเพื่อใช้หนี้แทน เรื่องราวแนวทำอาหารผสมแฟนตาซีที่มีทั้งมิตรภาพและโรแมนต์เบาๆ
ようこそ、カクリオへ。
กิมกาอาเชสแอนด์อิลลูชันปี สองพันสิบหก กลุ่มวัยรุ่นที่ตื่นขึ้นมาในโลกแฟนตาซีแบบไร้ความทรงจำ ไม่ใช่แนวเทพทูแบบอิเซไกทั่วไป ทุกคนต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดแบบโคตร real ไม่มี skill โกง ตุยก็คือตุยจริงๆ อนิเมะเรื่องนี้โฟกัสเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครและการเอาตัวรอดแบบสมจริง งานภาพสวย เพลงประกอบดี ดูแล้วอินไปกับชีวิตพวกเขาสุดๆ
メリー、俺は。
โอซามะแรงกิ้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด โบจิเจ้าชายตัวน้อยผู้หูหนวกและไม่มีพลัง แต่ดันเป็นราชทายาทของอาณาจักรที่มีแต่คนดูถูกเขา แต่โบจิคือพระเอกสายใจสู้ขั้นสุด เรื่องนี้ค่อนข้างอบอุ่นหัวใจ แต่ก็มีดราม่าหนักๆที่เล่นกับความรู้สึกของคนดู คาแรคเตอร์ทุกตัวมีมิติ และพล็อตที่ดูเหมือนเด็กๆ แต่มีความซับซ้อนแบบผู้ใหญ่ และนี่คือ ยี่สิบ อนิเมะที่ควร mass หรืออยากให้ดังมากกว่านี้ ใครมีเรื่องอื่นที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย